สวัสดีท่านผู้ชมครับ ตอนนี้ท่านผู้ชมอยู่กับกันดั้มสีเขียวเขียวครับ เขียวทั้งตัวเลยครับ เพราะว่าผมเป็นคนชอบสีเขียวนั่นเองครับ ดัดที่พื้นแล้ว โอเค และที่ผมบอกว่ามันเป็นกันดั้มสีเขียวก็เพราะว่า นี่คือชิ้นส่วนของกันดั้มทั้งหมดครับ มาดูกัน นี่ครับ เริ่มที่หัวครับ นี่ครับ กันดั้ม head นี่ แขนครับ กันดั้ม arm นี่ ตัวครับ กันดั้ม body นี่เท่เลย และขาครับกันดั้ม leg ยกดูสักหน่อย นี่เป็นไงล่ะ ยกดูยกดู โชว์ตัวโชว์ตัวย่า โชว์แขนหน่อยโชว์แขนหน่อย นี่ และสุดท้ายโชว์อีกทีนึง ใส่หัวใส่หัวใส่หัวใส่อีกที เนี่ย สรุปแล้วตอนนี้ผมได้กันดั้มมาเล่นในเกม Bomberman นั่นเองครับ มันก็จะยังมีอีกอีกเยอะเลยครับ นี่ครับ ก็พอสมควรครับ แต่ว่า ยังเปิดไม่ยังเปิดไม่ได้ ยังสุ่มไม่เจอครับ นี่อะไรเนี่ยกระป๋องอะไรเนี่ย เออ นี่ก็เท่นะ แต่มันแต่เรายังไม่ได้เปิดนั่นเอง ขาได้ขาอะไรมาเมื่อกี้ นี่เหรอ ว่า ได้ไหม ไม่ได้ <laughs> นี่ครับก็เป็นกันดั้มครับ แล้วก็ ผมจะเข้าไปที่ช็อปร้านค้าครับ จะมาซื้อสีครับผม สีนี่อยู่ได้แค่ สิบวันเอง ผมจะเอาสีขาวกับสีดำ ไปแต่ง ซื้อเลย เอาสีขาวกับสีดำไปแต่งครับ ให้เป็นกันดั้มขาวดำ มีเยอะมีเยอะหมดแล้วเนี่ย มา เราไปแต่งกันดั้มขาวดำกันดีกว่าครับ ก่อนอื่นเราตัวครับ อ้าวหายไปไหน วัด ตุ๊บ อ้าว อ๋อ กดผิด ต้องกด ต้องกดตรงนี้ นั่นไปกดตรงตัว โถยอ่ะ เสร็จแล้ว อันนี้คืออะไร ไม่รู้ เรามาแต่งตัวกันดีครับ ตัวสีขาวเนาะ แล้วก็เอา หัวสีขาว นี่ แขน แขน แขนดำ แขนดำ นี่ โอ้โห หน้าเกรงขาม นี่ เท่ไหมเนี่ย ใช้ได้ไหมเนี่ย หรือจะตัวดำ หรือตัวดำแขนขาวดิ ตัว ตัว ตัวดำ อืม แขนขาว ขาขาว เอ๊ะ อย่างนี้ อย่างนี้ก็เท่นะ หรือขา ขาขาว อือหือ อันนี้ดีกว่า เอาขาดำดีกว่า ขาดำ เอาขาดำ ขาดำ นี่ นี่ กันดำ กันดำ เท่ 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 เยี่ยมไปเลย โอเค เอา นี่แหละ นี่ ครับ เราจะได้กันดั้มครับ กันดั้มไปลุยวางระเบิดกันดีกว่าครับ เอาละ เราก็จะเข้าไปที่โหมดของ Royal ครับ สามสิบสอง ตัว ลุยครับ มาเจอกัน กันดั้ม กันดั้ม ตึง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 เต้นดิ เต้น เต้นไม่ได้ ก็เกมนี้นะครับ ผมเล่นมานี่คือเจอแต่บอทจริงๆครับ บอมบอทจริงๆครับ บอททั้งนั้นเลยครับ ไม่เจอคนเลย ผมเดาว่านะ ถ้าอยากจะเจอคนคงจะต้องเป็นการ login เข้าไปครับ ถึงจะเจอคนออนไลน์เนาะ แต่ทีนี้ผมไม่ได้ login วิธีเกียอะไรขนาดนั้นนะ แต่ทีนี้ผมไม่ได้ login ครับ ก็เลยเจอแต่บอทครับ สู้แต่บอท บอกเลยครับ ง่ายมากมาก ยืนเฉยๆไม่ต้องกดไม่ต้องระเบิดแรงนั้นนะ วิ่งไปตามซอกตามรูก็ชนะได้ครับ บอทมันก็ มันก็บอทก็คือบอทนะครับ มันก็โง่กว่าคนแหละครับ เอาจริงๆแล้ว ในเกมนี้นะ แต่เกมอื่นอาจบอทอาจจะเก่งก็ได้ใช่ไหม เออเนาะ หรือมันตั้งระดับ hard ได้หรือเปล่า ผมลืมไป ผมไม่ได้ดูตั้งค่าเลย อ่ะ เดี๋ยวจบแมตช์นี้เรามาดูตั้งค่ากันดีกว่าว่า เราสามารถตั้งให้บอทมันยากได้ไหมนะครับ โห ศัตรูเพียบ กันดั้มลุย อยู่ตรงไหนเอ่ย ว้า เท่เท่เท่ขาวดำ ขาวดำ ขาวดำ เขารู้ เยี่ยม เสร็จ นี่ไง เขารู้ไหม เขารู้ไหม ไม่เข้าเว้ย เฮ้ย ไม่น่าดีกว่า เอ้ย วางเหรอ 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 วางระเบิดกูเหรอ นี่ อุ้ย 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 เกือบไป โอ้ย อุ้ย อุ้ย เฮ้ย มันอะไรกัน วุ่นวายแถวนี้เยอะไปหมดเลย อะไรกัน อะไรกัน ตอนนี้ผมอยู่เฉยๆครับ ปล่อยมันฆ่าเองก่อนครับ เดี๋ยวค่อยออกไป วุ่นวายหมดเลย เนี่ย ยังมาวางใส่อีก นี่มันร้าย มันร้าย โอเค ทางโล่งแล้วครับตอนนี้ ถึงจะเป็นบอทมันก็ไม่ได้โง่หมดนะครับ บางตัวมันก็ฉลาดนะ เมื่อกี้อยู่ดีๆวิ่งวางใส่ผมเฉยเลย ไปไหนหนู ไปไหน ตามไปวางแม่งนี่ มันก็คงหลบแล้วครับ เอ้า เอ้ยมีวิ่งเร็วหลุดมาเพียบเลย แจมไปเลย ติด speed นี่ครับ โอ้โห วิ่งเร็ว โอ้ย แต่ต้องรีบขึ้นบนตอนนี้ กำแพงไฟไล่มาแล้ว วิ่งเข้าไปอยู่กลาง ตรงกลางของแผนที่ครับ จะได้ปลอดภัย โอ้ย ไล่มาเร็วแฮะ ทันไหมเนี่ย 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 น่าจะยังทันนะ วิ่งเร็ว อยู่นี่ตัวหนึ่งเหรอ โอ้โห นี่ไง เจอธงแล้วครับ ธงสีฟ้านี่เป็นกลางแผนที่ครับ แหน บอทมันโง่ครับ ดูดิ แค่ที่มันจะหลบมันไม่หลบ อ้าว หมดแล้วเหรอ อ้าว ชนะเฉยเลย เห็นไหมครับ นี่ครับ ตีกับบอทก็สนุกครับ เรียกว่าไม่เครียดครับ สบายสบาย คลายเครียดดีเหลือเกินครับ เวลยี่สิบแปดแล้วตอนนี้ เดี๋ยวเราไปดูตั้งค่ากันดีกว่าครับ เผื่อว่า มันจะมีโหมดยากหรือเปล่า ปั๊บ ปึ๊บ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  รู้สึกว่าจะไม่มีครับ ไม่มีตั้งค่าระดับ เนี่ยมีต้องมี Account เนี่ยถ้าเรา เชื่อมต่อเนี่ยผมว่าต้องเจอคนแน่ๆเลย แต่อย่างว่าครับผมไม่มี ไอ ดี แล้วผมก็ไม่เชื่อมต่อไม่สร้าง ไอ ดี ใหม่ด้วย อ่ะ เดี๋ยวเราพากันดั้ม ไปลุยอีกสัก ทีหนึ่ง หันหลังโชว์กันนะ โยโยโยนี่ เสียดายเนาะถ้ากดลงแล้วนั่งกดขึ้นแล้วยืนนี่น่าจะดีนะนั่นทำไม่ได้ หมุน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 โย เยเย ตึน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  ตึน ตึนตึนตึน ตึนตึนตึน ตึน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  เก้าแปด เจ็ด หก ห้าสี่สามมาแล้วครับโอ้โหเพียบเลยมา ไหนเอ่ยอยู่ข้างล่างเหรอ ครับ ได้ระเบิดยาวแต่ไม่ได้ วิ่งเร็ว โอ้โหกระจายเลยข้างล่างเก็บวิ่งเร็วเก็บวิ่งเร็ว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 เก็บเก็บเก็บเอาละเอาละเอาละโอเคโอเคมีกระตุกเล็กน้อยเมื่อกี้ อืมอุ้ยอุ้ยอุ้ยอย่าอย่า นี่ วางเสร็จแล้วเดินหนีครับไม่สนใจครับ โดนบ้างโดนบ้างหรือเปล่าไม่รู้ ตอนนี้เป้าหมายผมคือข้างบนครับ ลูกศรชี้ขึ้นข้างบนครับแสดงว่า ธงอยู่ข้างบนครับตรงกลางของแผนที่เกมนี้อยู่ข้างบน นี่ไปสองอัน ลูกสองลูก โดน เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยยังไงอะไรกันนะฮะอะไรกันนะ วิ่งเร็ววิ่งเร็ววิ่งเร็ว สำคัญมากวิ่งเร็วนะโคตรโคตรสำคัญเลยครับบอกเลย ขึ้นบนละ ขึ้นบนนะขึ้นบน เบิร์ด นี่ไงธงอยู่ตรงนี้เองเอาละ เอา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  เอาเอาไอ้นี่หาเรื่องหาเรื่องเดี๋ยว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  หาเรื่องเหรอ อืมตัวนี้ฉลาดตัวนี้ฉลาดไม่ธรรมดาไม่ธรรมดา เอ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนี่ระเบิดโดนโดนมันหลบได้เว้ย ฉลาดให้ตัวนี้ มา เข้ามาเข้ามาเลย สองสองลูก มาสิมามา <laughs> ไม่มันเข้ามาครับดักตรงนี้ เข้ามาสิอ่ะมามา ตายซะโง่นั่นแหละ โง่นัก <laughs> เอาละเราอยู่ตรงนี้แหละครับตอนนี้ปลอดภัยครับ ชนะแน่นอนครับตอนนี้นั่นเห็นไหม ไม่ทำอะไรเลย บอทบอทไม่ได้เรื่องจริงครับตอนนี้แต่ดีนะเล่นสนุกดีไม่เครียดครับ มาเลเวลยี่สิบเก้าครับตอนนี้ วิ่ง วิ่ง ได้เลยเอ่ย เอาละเดี๋ยวผมจะเล่นอีกตาหนึ่งเปลี่ยนสีครับ ตอนนี้มันเป็น ตัวขาวเอ้ยไม่ใช่ตัว ตัวดำขาดำนะเปลี่ยนเป็น ขาขาว นี่ตัวขาว นี่แขนดำ แล้วก็หัวดำนัวสลับกัน นี่ก็เท่ไปอีกแบบนึงเนาะ ไม่ธรรมดากันดั้ม เอาละขออีกสักตานึงก็แล้วกัน ตีกับบอทอีกสักตาหนึ่ง ระหว่างตัวดำหัวขาว กับตัวขาวหัวดำ ตัวไหนดูเป็น คนดีมากกว่ากัน เออเนาะ เฮ้ยไปเรียกเพื่อนมาสิ บอมบอทบอมบอท ซาสามสามสองโอ้โหตัวอะไร <laughs> สีสันเหลือเกินครับ เป็นบอทได้ดีเนาะสีสันเยอะเหลือเกิน ตัวอะไรไปหมด อยู่ไหนเนี่ยมาเกิดอะไรตรงนี้เนี่ย <laughs> โอ้โอ้โห อืม แอบดู เอ๊ะ อืม อยู่ข้างบนเลยมันมีอุ้ยเร็ววิ่งเร็ววิ่งเร็วแจมไปเลย เข้าไหมเข้ามาข้างในเปล่าระวังระเบิดให้ นั่นแหละอยู่ตรงนั้นแหละตายซะ นั่นแหละเรียบร้อยโอ้วิ่งเร็ววิ่งเร็ววิ่งเร็ว วางอ๋อเรามีระเบิดลูกเดียว เฮ้ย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  งงตัวเองตรงเมื่อกี้นี่ นึกว่าตัวเองเป็นตัวตัวบอทโอ้ยเกือบตาย เรียบร้อย ตายซะนี่ไง ระเบิดระเบิดระเบิดโอ้โหเพียบเลยครับ เราต้องเข้าไปตรงนู้นให้ได้ ไปตรงกลางไปที่ไว้ก่อนปลอดภัยครับ ไหนเอ่ยเข้าไหมเข้าไหมข้างในปะไม่เข้าโถ่เอ้ยนู้นจะเข้าหารีบวางให้ ตามอ๋อนี่ไงตรงกลางเจอละ หาเรื่องคายตรงนี้เดี๋ยวครับตอนนี้ มันวางงานมายึดอยู่ตรงนี้ของเรา เข้าไป นั่นแหละตายซะ <laughs> อ้าว ชนะเลย เร็วจัง โอ้โหเบอร์สี่โคตรเท่เลย <laughs> หมวกคาวบอย ตุ๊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  โอ้โหโอ้โห ครับเกือบจะเวลสามสิบแล้วเนี่ยรวดเร็วเหลือเกิน ได้ของด้วยอะไรเนี่ยคอย เก็บอีกสิบครับ เดี๋ยวเราไปดู แขนที่ได้มาใหม่ดีกว่าเมื่อกี้เห็นแวบๆไหนนี่เหรอ <laughs> เออมันก็ไม่เท่าไหร่นะก็เท่เหมือนกันนะก็ได้ แต่เราเป็นกันดั้มดีกว่าครับนี่ฮะกันดั้มของเรานี่แหละ แต่ขอเปลี่ยนสีด้วยครับตอนนี้เพราะว่าสีดำ งงครับสับสน จะเหมือนกับบอท เราเป็นอย่างนี้แล้วกันแล้วก็เอาขาดำ อืมอย่างเงี้ยแหละ ดู ชัดเจนละ เยี่ยมไปเลย เอาละครับคลิปนี้ก็ สามแมตช์แล้วพอใจแล้วครับ ชนะแบบ งงๆรวดเร็ว ด้วยที่ว่าบอทมันไม่ฉลาดเหมือนคน มันก็วางวางวิ่งวิ่งบางตัวก็อยู่นิ่งๆให้เราวางระเบิดฆ่าตายซะงั้นก็มี ก็ขอบคุณที่เข้ามารับชมครับ ก็หวังว่าจะสนุกนะครับ บ๊ายบายครับสวัสดีครับ
私が生まれた奇跡に今ありがとうと歌います。あの頃には気づけなかったあなたの想いに。